มือไม่ใช่สติ๊กก็ธรรมดา กูเป็นแค่คนธรรมดา
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแล้วใน Plunk Play Channel นะฮะ ก็เรามาเล่นเกมเดิมที่มีชื่อว่า Hunt Showdown <laughs> part 3แล้วนะช็อตนี้ใครไม่กดติดตามกดซะนะ ไม่งั้นจะพลาด part 4จนถึง part 1,000นะ <laughs> โอ้ไม่ใช่ละ ทำ 1,000 เลยอาจจะถ้ามันดังนะ โอเค เราจะมาเล่นโหมด Survival นะ ก็คือว่า จะมานำชัยชนะกลับบ้านนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนนะในวันนี้นะ โอเค let's go ก้อนแรก มันอยู่ภายในบ้านหลังนี้ ยังไงล่ะ let's go ปึ๊บ เนี่ยมีคนเฝ้าด้วย โอเค ได้ skill อะไรมา โอ้ จะดีมากกับ shotgun นะครับผม skill นี้ ไม่มี shotgun ว่ะ อันนี้ไปก่อนแล้วกัน แบตเตอรี่ silencer เอานี้ดีกว่า น่าสนใจ เดี๋ยวผมใส่นี้ไม่ได้ว่ะ อยากได้ skill อันนั้นอะ skill ที่ว่ามัน ใส่ได้สองอย่าง ใส่ เฮ้ยใช่คนบอกว่าไม่ใช่ คนติดเชื้อ ตรงนี้ต้องวิ่งยาวเลยนะ อยู่ตรงกลางแจ้งไม่ค่อยดี ไม่มีที่กำบังนี่ ทุกอย่างก็ คือทะลุปรุโปร่งครับ เห็นเราได้หมดเลย อย่าเพิ่งรู้นะป้า ไปครับ สู่สุคติ จะเป็นซอมบี้กินเลือดกินเนื้อคนเลยมันไม่ดีนะ มันไม่งาม เดี๋ยวมันจะกินไส้แล้วมันจะลากไส้กันซะ เดี๋ยว อันนี้มีสิทธิ์มีนะ โอ้โห เจ๊คนนี้แก สัตว์แมลงหวี่เต็มตัวไปหมดเลย สงสัยเจ๊แกนี่ เขาเรียกว่ามี FC เป็นแมลงนะครับผมช็อตนี้ โอ้โหอย่าเพิ่งหันมาดิเจ๊ ใครยิงวะ มันยิงผมหรือเปล่าอ่ะผมไม่รู้อ่ะ แต่ผมต้องโอ้โหมันยิงทำไมมันแซมแซมใกล้ๆตูดผมวะเนี่ย ไม่เอาซะอย่างนี้นี่ครับเก็บปืนนี้มาก่อนน้อยหน่า พิทักษ์โลก อันนี้เป็น โหตรงนี้ซอมบี้เยอะเกิน อันนี้ปืนอะไรวินฟิลสั้นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ work ไม่ work ปืนนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ข้างหน้าเหมือนมีเสียงว่ะ โอเคนอนไปลุง ตัวเล็กและยังจะตัวหนาอีกนะอันนี้ผมได้ skill อะไรโอ้มีแต่ของเอ้ยไรเฟิลได้อยู่ โหนึกว่าเสียงคนในเวร เสียงลุงแถวบ้านนะครับที่ติดเชื้อแหมมันน่าไหมเนี่ย ผมตกใจนะลุง นี่ไงผมตกใจนะลุง เฮ้ย มี ลุงวิ่งไวเกินลุง เรียบร้อยลุง เชี่ยตรงนี้แม่งสนามสงครามอ่ะเฮ้ยผมต้องรีบไปแล้วไอ้เหี้ย มาสเปกเตอร์ เอามือนี้ดีกว่า เฮ้ยอย่าเก็บมั่วดิ <laughs> เฮ้ยโลกเกินโลกเกิน เอาปืนนี้ขึ้นมา ให้มันแบบเก็บเสียงกันหน่อย ข้างไหนวะ โหตรงนั้นนะครับ กลับเข้าไปก่อนโอ้โหฆ่าตาลงหนวดเข้มได้โอ้โหโลกใหญ่เลย มาแล้วครับช็อตนี้เสียงแม่งใกล้ผมละ ไอเวนี่แม่งเอากูแน่ ใจเย็นหนุ่ม ทุกอย่างมีทางแก้ โอ้โหข้างหน้านี่เลยครับเดือดจัดๆครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปในที่ที่มันมีที่กำบังก่อนแล้วกัน น่าจะโอเคกับผมมากกว่า กับการที่มายืนอยู่กลางแจ้งแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าอภิรมย์ซะเลย <laughs> ใจเย็นทุกคน เราจะไม่รีบมาตายนะครับผมเราจะไม่เสี่ยงนะ แต่ถ้ามันจวนตัวเหมือนเมื่อกี้ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันเฮ้ย ตรงนี้เลยทุกคนเอ้ยเสียงโคตรดังอะ แป๊บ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 นะ ตรงนี้ตรงไหนมีครูโอเคตรงนั้นครับตรงซ้ายนะ อันนี้กำลังยิงกันด้วยความสะบั้นหันแหลก ไม่เกรงอกเกรงใจชาวบ้านเลยนะครับผม เนี่ยเขาเรียกยิงล่อตีนโอ้โหเฉียวหน้าผมไหม มึงยิงใครกันวะเนี่ยไม่รู้ว่ะ แต่กูขอเก็บ อันนี้ก่อนอิชิตันสีเขียว ไปแล้วจ้า เฮ้ยยิงเฉียวหน้ากูด้วย หรือมันยิงผมวะ หลังผมเมื่อกี้มีเสียงอีกาด้วยว่ะ ไม่รู้อะเราไม่เห็นตัวศัตรูเราอย่าเพิ่ง บุกดีกว่ามันเป็นสิ่งที่เสี่ยงไปหน่อย เคลียร์ระยะไกลครับผมเคลียร์ระยะไกลไป วืดอีก ครูอยู่ไหนโอ้อยู่ตรงฝั่งนู้นหมดเลยวะ มันยิงอะไรวะมันยิงจังเลยวะตรงนั้นนะที่เดิมอะ โอ้โหหรือมันเห็นร่างที่ผมแยกเงาไว้ธรรมดาครับผมแยกเงาไว้มันเลยยิงร่างแยกเงาไง ไม่รู้เรื่องซะแล้วมันเป็นร่างเงาผม ผมล้อเล่นนะทุกคนไม่ใช่ ตรงนี้มีหมาว่ะดูทรงแล้วเนี่ยเสียงแม่งอย่างชัดอะหิวกระหายจัด โหผมไม่กล้าไปว่ะ แต่มันต้องเอาละตอนเนี้ย ไปละกูไปละวิ่งฉีกเลย มันมีคนกำลังดูตูดผมอยู่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มีคนกำลังส่องตูดผมแล้วก็จะยิงตูดผมละ ต้องรีบเดินก่อนนะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยว วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่น่ามีคนตรงนี้น่าจะวิ่งได้ ปึ๊บหลบหลังฟางครับมองก่อนตรงนี้มีใครไหมเช็คเช็คเช็ค เช็คด้วย common sense ธรรมดาไปแล้วครับผม ไม่น่าจะมี ไอเวนี่ยืน ฝากมีดไว้ในกายเธอไม่โดนด้วย เฉียบเลย ข้างหน้านี้โคตรเสี่ยง เป็นบ้านนี้มีคนไหมเนี่ย อะไรอะไรก็เริ่มตึงเครียดไปหมดเลยนะครับผมตอนนี้ intensity ครับ ตึงมากเพราะว่า late game แล้วนะ100 วิ นิดๆยังไม่มีคนได้ครูเลยนะจังหวะนี้นะ หรือว่าจะเป็นผมกันแน่วะที่จะได้ ไม่เป็นไรเรา ใจเย็นๆ ไอการที่ไม่มีเสียงนี่ทำให้ทุกอย่างรู้สึกว่า โคตรตึงเลยนะเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีใครตรงไหนบ้างโอ้โหได้ยินเสียงแล้วอยู่ฝั่งขวานะมันกำลังเล่นกันอยู่ เราก็จัดฝั่งนี้ก่อนเลย ไม่มีไก่ด้วย โอเคครับผมเป็นคนที่ เรียกว่ามีบุญญาธิการโอ้โหมีอันนี้ให้ผมด้วยสุดยอด ทารอนปืนโปรดค่อย เดี๋ยวผมมีกับดักปะวะเชี่ยผมไม่ได้พกกับดักเลยเวรละ แล้วกูจะกันยังไงเนี่ยไอ้ห่ำเฮ้ย100 วิทุกคน โอ้ยผมจะไม่ฆ่าซอมบี้ไอ้พวกนี้มันเป็นคล้ายๆประการด่านหน้าให้ผมได้ นะจ๊ะ แต่ที่สำคัญคือแม่งทางเข้ามันหลายจัดอะมันทำไงดีเนี่ยเยอะเกิน นะครับผม85 วิทุกคน เอาใจช่วยผมได้ไหม มันยิงเข้ามาแล้วทุกคนยิงสุ่มๆเข้ามาแล้วแม่งเลย ผมต้องจุดไฟตรงนี้ให้มันแบบดูระเบิดระเบ้อไหม นี่แล้วกัน ให้มันดูแบบเป็นสถานที่ต่อสู้กันหน่อย โอ้ เอ้ยตรงนี้มีของดีทุกคน มาแล้วครับ
หมดตี้หมดตี้
หมดยังวะ5 วิทุกคน
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมชนะไหมเนี่ยตอนนี้ เอาเฮ้ยกูชนะว่ะเย็ดเข้2 วิแล้วมีใครเอากูไหม มีใครไหม มีใครไหมไม่มี Salvation you save your soul คุณไม่ได้เป็นวิญญาณขยะอีกต่อไปแล้วครับ คุณสามารถรักษาวิญญาณของคุณได้แล้วก็ไปเกิดซะ โอเคอีก2ตัวครับ วันนี้แหละครับผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะ มีออซ้อให้กันไม่มีนะ ก็คือวันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดนะอย่าลืมกดปุ่มซับตะไคร้ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ